กิจกรรมที่ เจ็ด เทคโนโลยีการสำรวจระยะไกลในการติดตามการเกิดไฟ
สถานการณ์ไฟป่าและหมอกควันที่เกิดขึ้นในประเทศไทยในแต่ละปี ส่งผลต่อความเสียหาย สุขภาพ และความเป็นอยู่ของประชาชน ตลอดจนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อีกทั้งยังมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว ดังนั้น การติดตามสถานการณ์ไฟป่าด้วยเทคโนโลยีการสำรวจระยะไกล หรือ Remote Sensing ด้วยภาพถ่ายดาวเทียม แสดงจุดความร้อน จึงเป็นสิ่งจำเป็น พี่บลูจะพาน้องๆ ไปรู้จักเทคโนโลยีการสำรวจระยะไกลกันก่อนค่ะ
Remote Sensing เรียกเป็นภาษาไทยว่าการสำรวจข้อมูลระยะไกล หรือการรับรู้ระยะไกล หมายถึงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแขนงหนึ่ง ที่บันทึกคุณลักษณะของวัตถุ หรือปรากฏการณ์ต่างๆ จากการสะท้อนแสง หรือการแผ่รังสีพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้า โดยเครื่องวัดอุปกรณ์บันทึกที่ติดอยู่กับยานสำรวจ หลักการทำงานอย่างย่อๆของดาวเทียมสำรวจทรัพยากรคือ การสำรวจข้อมูลทรัพยากรจากระยะไกล ทำได้โดยอาศัยพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งมีอยู่ทั่วไปในบรรยากาศรอบตัวเรา สำหรับเป็นพาหะในการสื่อข่าวสารเกี่ยวกับทรัพยากรต่างๆ วัตถุทุกอย่างในโลกมีคุณสมบัติทางแม่เหล็กไฟฟ้าต่างกัน เมื่อนำเครื่องมือบันทึกข้อมูลขึ้นไปกับดาวเทียม เครื่องมือนั้นจะทำการบันทึกข้อมูล ซึ่งบอกถึงลักษณะต่างๆของวัตถุหรือเหตุการณ์ต่างๆได้ ข้อมูลเบื้องต้นที่ได้มาอาจอยู่ในลักษณะตัวเลข หรือในรูปของภาพถ่าย ซึ่งยังถือว่าเป็นข้อมูลดิบอยู่ จะต้องนำไปวิเคราะห์ให้ได้รายละเอียดของข่าวสารสนเทศอย่างถูกต้องก่อน ซึ่งเทคโนโลยีการสำรวจข้อมูลระยะไกลนี้ อาศัยพลังงานแสงธรรมชาติ เรียกว่า Passive Remote Sensing ระบบนี้จะรับและบันทึกข้อมูลได้ส่วนใหญ่ในเวลากลางวัน และมีข้อจำกัดด้านภาวะอากาศ ไม่สามารถรับข้อมูลได้ในฤดูฝน หรือเมื่อมีเมฆ หมอก ฝน ซึ่งมีลักษณะเป็นภาพสี ส่วนระบบบันทึกที่มีแหล่งพลังงานที่สร้างขึ้น และส่งไปยังวัตถุเป้าหมาย เรียกว่า Active Remote Sensing ระบบนี้สามารถทำการรับและบันทึกข้อมูลได้ทั้งกลางวันและกลางคืน อีกทั้งยังสามารถทะลุผ่านกลุ่มเมฆ หมอก ฝน ได้ในทุกฤดูกาล ซึ่งมีลักษณะเป็นภาพขาวดำ ซึ่งทำได้สองวิธีคือ การวิเคราะห์ด้วยสายตา และการวิเคราะห์โดยใช้คอมพิวเตอร์ ผลจากการวิเคราะห์ไม่ว่าจะเป็นวิธีใดก็ตาม จะแสดงถึงลักษณะที่แท้จริงของพื้นที่ หรือของบริเวณที่ทำการศึกษา และผลจากการศึกษานี้ โดยมากจะอยู่ในลักษณะแผนที่การใช้ที่ดิน หรือแผนที่ทรัพยากรต่างๆ น้องๆทราบหรือไม่ว่า ในปัจจุบัน Remote Sensing ได้นำมาใช้ประโยชน์ในการพัฒนาประเทศหลายด้าน ซึ่งเราสามารถประยุกต์ใช้ในงานด้านต่างๆ เช่น ด้านการเกษตร ด้านภัยพิบัติ ด้านทรัพยากรธรรมชาติ ด้านความมั่นคง ด้านการวางผังเมือง ด้านโบราณคดี และด้านสมุทรศาสตร์และการประมงนั่นเองครับ
น้องๆ ลองสังเกตแผนที่แสดงจุดความร้อนจากภาพถ่ายดาวเทียม และแผนที่แสดงจุดความร้อนจากภาพถ่ายดาวเทียมนี้สิคะ น้องๆ รู้สึกอย่างไรกันบ้างเอ่ย จุดความร้อนนี้เกี่ยวกับการเกิด พี เอ็ม สองจุดห้า และส่งผลกระทบต่อพวกเราอย่างไรคะพี่ยักษ์
ส่งผลให้ค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เกินมาตรฐาน ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ ก่อให้เกิดความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งในอนาคต และโรคเรื้อรังต่างๆ เช่น โรคปอด โรคถุงลมโป่งพอง ภูมิแพ้ โรคหลอดเลือดและหัวใจ เป็นต้น ซึ่งผลการตรวจพบจุดความร้อน ส่งผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อม ทางตรงคือ โอกาสเสี่ยงของการเป็นมะเร็ง และทางอ้อม ส่งผลต่อสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนไป โลกร้อนขึ้น เครื่องบินลงจอดไม่ได้ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจภาพรวมของประเทศ จากข้อมูลนี้ น้องๆจะเห็นว่า ในแต่ละปีของจังหวัดทางภาคเหนือของประเทศไทย จะมีการกำหนดช่วงวันห้ามเผา แต่ก็ยังพบว่ามีการเผาในที่โล่ง และมีจุดความร้อนปรากฏขึ้นทุกจังหวัด ในช่วงเวลาดังกล่าว ซึ่งช่วงเวลาของการเผาในที่โล่ง และจุดความร้อนมักจะอยู่ในช่วงฤดูแล้ง ก็คือตั้งแต่เดือนมกราถึงเดือนเมษายนของทุกปี และมักพบการเพิ่มขึ้นของไฟป่า ทั้งในประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้าน ประกอบกับในช่วงเวลาดังกล่าว เกษตรกรจะทำการเผาเศษวัสดุเพื่อเตรียมพื้นที่สำหรับทำการเกษตรในช่วงฤดูฝน สภาพอากาศที่แห้งและนิ่ง ภูมิประเทศบางแห่งเป็นแอ่งกระทะ เช่น แอ่งเชียงใหม่ ลำพูน แอ่งแม่ฮ่องสอน ฝุ่นละอองไม่แพร่กระจาย และสามารถแขวนลอยอยู่ในบรรยากาศได้นาน ไม่ตกลงสู่พื้นดิน ส่งผลกระทบต่อคุณภาพสิ่งแวดล้อม และสุขภาพอนามัยของประชาชน
จากข้อมูลจุดความร้อนจากดาวเทียมซูโอมิ เอ็น พี พี ระบบเวีย ในพื้นที่ ซี แอล เอ็ม วี ที หรือกัมพูชา ลาว เมียนมา เวียดนาม และไทย ซึ่งเป็นการติดตามสถานการณ์ไฟป่าและหมอกควันในพื้นที่ ซี แอล เอ็ม วี ที ในระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ประมวลผลและวิเคราะห์จากข้อมูลดาวเทียมซูโอมิ เอ็น พี พี ระบบเวีย พบจุดความร้อนสูงสุดในประเทศเมียนมา ไทย กัมพูชา ลาว และเวียดนามตามลำดับ ส่วนใหญ่จะเกิดจุดความร้อนสูงสุดในเดือนมีนาคม ยกเว้นประเทศกัมพูชา จะเกิดจุดความร้อนสูงสุดในเดือนกุมภาพันธ์ นอกจากนี้ยังพบว่าจำนวนจุดความร้อนสะสมในพื้นที่ เก้า จังหวัดภาคเหนือประกอบด้วย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ตาก ลำปาง น่าน เชียงราย แพร่ พะเยา และลำพูน พบว่าจำนวนจุดความร้อนสะสมทั้งสิ้น แปดหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบห้า จุด โดยมีจุดความร้อนสูงสุดในพื้นที่ป่าอนุรักษ์จำนวน สี่หมื่นหกพันสองร้อยหกสิบสอง จุด รองลงมาเป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติจำนวน สามหมื่นหกพันห้าร้อยหกสิบสาม จุด โดยพบมากที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ตาก ลำปาง น่าน เชียงราย แพร่ พะเยา และลำพูน ตามลำดับ
เทคโนโลยีการสำรวจระยะไกล โดยภาพถ่ายดาวเทียม แสดงจุดความร้อน จะมาจากดาวเทียมสามแหล่ง คือ ดาวเทียมเทอร่าและอควา ระบบโมดิส ดาวเทียมซูโอมิ เอ็ม พี พี ระบบเวีย และสถิติพื้นที่เผาไหม้ จากดาวเทียมแลนด์แซทแปด แล้วนำผลที่ได้มาวิเคราะห์ข้อมูลร่วมกัน เพื่อให้เกิดประโยชน์ในการบริหารจัดการ และการเฝ้าระวัง ดังนี้ หนึ่ง ข้อมูลจากดาวเทียมเทอร่าและอควา ระบบโมดิส ที่มีความละเอียด หนึ่งพัน เมตร สามารถนำมาใช้ติดตามสถานการณ์ไฟป่าและหมอกควัน ที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปีได้อย่างต่อเนื่อง ครอบคลุมพื้นที่ประเทศไทย ประเทศเพื่อนบ้าน ประกอบด้วย กัมพูชา ลาว เมียนมา และเวียดนาม หรือเรียกว่า ซี แอล เอ็ม วี ที รายงานผลการวิเคราะห์ไปยังศูนย์ปฏิบัติการไฟป่าและหมอกควัน ประจำ เก้า จังหวัดภาคเหนือ รวมถึงการรายงานผ่านทางเว็บไซต์ของจิตด้า ข้อมูลจากดาวเทียมซูโอมิ เอ็ม พี พี ระบบเวีย มีความละเอียด สามร้อยเจ็ดสิบห้า เมตร และ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตรต่อพิกเซล ซึ่งความละเอียดของระบบเวียที่ดีขึ้น ช่วยให้การตรวจจับจุดความร้อนที่มีขนาดเล็ก หรือความร้อนต่ำได้มากกว่าระบบโมดิส ประมาณ สาม เท่า ทำให้ได้ข้อมูลตำแหน่งจุดความร้อนสะสม สำหรับนำมาใช้ประโยชน์ในการสังเกตการณ์ วิเคราะห์ และต่อยอดในการสร้างแบบจำลอง เพื่อคาดการณ์ความเปลี่ยนแปลง หรือพฤติกรรมของไฟได้เป็นอย่างดี เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจเชิงพื้นที่ เพื่อบริหารจัดการ และควบคุมพื้นที่ที่เกิดไฟป่า ให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น
มาถึงช่วงทำกิจกรรมกันแล้วนะคะ พี่ฟ้าจะให้น้องๆแบ่งกลุ่ม กลุ่มละ สี่ถึงห้า คน ปฏิบัติกิจกรรมในกิจกรรมที่ เจ็ดจุดหนึ่ง เรื่องผู้พิชิตไฟฮอตสปอต โดยใช้สถานการณ์สมมุติให้น้องๆเป็นทีมผู้วิจัยระดับนานาชาติ โดยทีมวิจัยนี้ได้รับมอบหมายให้ศึกษาวิจัยในพื้นที่เมืองภูดอยสวยค่ะ
พี่บลูขออนุญาตให้ข้อมูลสำหรับเมืองภูดอยสวยกับน้องๆก่อนนะคะ เมืองภูดอยสวยอยู่ภาคเหนือของประเทศไทย ภูมิประเทศสวยงาม เทือกเขาสลับซับซ้อน สลับทุ่งนาเขียวขจี อากาศเย็นสบายตลอดปี มีลำธารใสไหลเย็นผ่านระหว่างเทือกเขา มองไปทางไหนก็รู้สึกสดชื่นยิ่งนัก ในอดีต ภูดอยสวยมีบรรยากาศร่มรื่น เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่น้อย ดอกไม้หลากสีหลายพัน พร้อมด้วยมวลหมู่แมลงและสรรพชีวิต ในธรรมชาติแห่งนี้ ผู้คนในเมืองจึงอยู่กันอย่างเป็นสุข สุขภาพดี ท่ามกลางอากาศที่บริสุทธิ์ ต่อมาด้วยนโยบายของรัฐที่ต้องการพัฒนาด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว ความสวยงามทางธรรมชาติ และความอุดมสมบูรณ์ของภูดอยสวย จึงดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาเมืองนี้เป็นจำนวนมากชาวบ้านมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการทำสวนดอกไม้ ทำไร่ข้าวโพด มันฝรั่ง และอื่นๆ เพื่อไปขายให้กับนักท่องเที่ยว และยังส่งเข้าโรงงานแปรรูปอาหารสัตว์ และโรงงานแปรรูปอื่นๆ ที่เริ่มผุดขึ้นในเมืองนี้มากขึ้น ชาวบ้านจึงพากันขยายพื้นที่ทำไร่ให้มากขึ้น โดยการแผ้วถางและเผาป่า เผาวัชพืช หลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตเพื่อปลูกพืชให้ได้มากขึ้นณ ปัจจุบัน ภูดอยสวยเริ่มไม่ต่างจากพื้นที่อื่นๆในภาคเหนือตอนบนแล้ว ภาพภูเขาหัวโล้นเริ่มมีให้เห็นมากขึ้น นักท่องเที่ยวลดลงจากปัญหาภัยแล้ง ควัน เขม่าที่เกิดจากการเผาในที่โล่ง ลอยในอากาศเต็มไปหมด ชาวบ้านเริ่มป่วยเป็นโรคทางเดินหายใจมากขึ้น ในขณะที่รายได้ในครัวเรือนลดลง ชาวบ้านจึงพยายามที่จะปลูกพืชเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม การเผาในที่โล่งและภัยแล้งก็ได้ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น
เอาละค่ะ น้องๆทราบกันแล้วนะคะ ว่าเมืองภูดอยสวยเป็นอย่างไร มาถึงขั้นตอนที่น้องๆต้องศึกษาวิจัย ในพื้นที่เมืองภูดอยสวยกันแล้วค่ะ ซึ่งน้องๆจะต้องทราบข้อมูลแสดงจุดความร้อน แล้วนำมาป้องกันและแก้ปัญหา ให้อากาศในเมืองภูดอยสวยสะอาดและบริสุทธิ์เช่นเดิม น้องๆต้องช่วยการสืบค้นข้อมูล ระดมสมองให้ได้คำตอบ และบันทึกข้อมูลลงในใบกิจกรรม ว่าแหล่งข้อมูลแสดงจุดความร้อนมาจากไหนบ้าง เข้าถึงได้อย่างไร น้องๆ จะนำข้อมูลมาใช้ในการป้องกันผลกระทบด้านสุขภาพต่อตนเอง และชาวเมืองภูดอยสวยได้อย่างไร น้องๆ จะนำข้อมูลจุดความร้อนมาใช้ในการศึกษาวิเคราะห์ แก้ปัญหา และลดการเผาในที่โล่งได้อย่างไร พี่ฟ้าให้เวลาน้องๆในการทำกิจกรรม สี่สิบ นาที เมื่อน้องๆทำกิจกรรมเสร็จแล้ว สามารถส่งให้คุณครูตรวจได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมต่อไปนะคะ